Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ชาวไทยที่อยู่ทั่วโลกนะคะ Hello everyone around the world สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ Poona ยู เอส เอ Channel ค่ะ วันนี้วันเสาร์ตอนบ่ายๆค่ะกำลังจะเดินทางไป อ่า อยากเดินทางเอาของไปให้แม่บ้านนะคะ วันนี้วันนี้ปูนาเดินสายอีกแล้วค่ะ คอนเสิร์ตเยอะมากนะคะ ต้องเดินสายทุกวันค่ะ วันนี้ก็เลยมีนัดกับแม่บ้านนะคะ เราจะเอาของใช้สำหรับบ้านเช่านะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่บ้านเช่ากัน แล้วก็จะไปให้แม่บ้าน เพราะแม่บ้านกำลังทำความสะอาดบ้านอยู่นะคะ เดี๋ยวก็ต่อจากนั้นนะคะปูนาก็จะไปเดินสายต่อค่ะ วันนี้โอ้คอนเสิร์ตเยอะจริง ๆ เยอะจริง ๆ นะคะ เดี๋ยววันนี้จะไปที่ไปปาร์ตี้กันนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะตอนนี้นะคะที่ฟลอริดานะคะ พายุกำลังจะเข้านะคะ เพื่อนๆดูท้องฟ้านะคะ มืดครึ้มค่ะ When is the uh, when is the storm coming?
Tonight.
คืนนี้นะคะ สามีบอกว่าคืนนี้พายุจะเข้าที่ฟลอริดานะคะ แล้วก็เรายังไม่รู้เลยว่าจะมาที่เมืองเราอยู่หรือว่าจะไปเมืองอื่นนะคะ แต่ว่าทุกคนเขาก็เตรียมพร้อมนะคะ ทุกคนก็ไปช้อปปงช้อปปิ้งนะคะ เตรียม ซื้อของนะคะ คนที่นี่นะคะเขาเตรียมพร้อมกันนะคะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นอะไรพวกนี้เขาก็ แบบว่าไม่ต้อง ไม่ต้องเดือดร้อนนะคะเพื่อนๆเพราะว่าคนที่นี่เขาเตรียมพร้อมกันล่วงหน้านะคะ คนก็ไปช้อปปิ้ง ตอนนี้นะคะไอ้ซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าพวกร้านขายของอะไรต่างๆ เกี่ยวกับ เครื่องใช้ไฟฟงไฟฟ้านะคะ เครื่องไอ้ปั่นฟงปั่นไฟนี่โอ้โห คนเขาเตรียมพร้อมกันหมดเลยนะคะ เตรียมพร้อมรับเต็มที่นะคะ มันดีอย่างนะคะที่นี่คืออาหารการกินเนี่ยเขาซื้อตุนซื้ออะไรไว้นะคะเพื่อนๆบางทีพวกนมพวกน้ำนี่ขาดตลาดนะคะเพื่อนๆคือเขาเตรียมพร้อมกันล่วงหน้าดีจริง ๆนะคะ เวลาเกิดมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนี้เขาก็ช่วยกันแบบ ทันทันท่วงทีทันเวลานะคะ คือดีอย่างที่นี่นะคะเพื่อนๆก็ เป็นอะไรที่ทาง ผู้คนเขาตื่นตัวกันนะคะเพื่อนๆก็ ต้องมาลุ้นกันค่ะว่า มันน่าจะไม่รุนแรงหรอกเพราะว่ามันน่าจะเป็นแค่ อ่า tropical storm นะคะ อาจจะไม่เป็นถึงพายุไอโซนร้อนอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่ามันอากาศมันร้อนมากกับเพื่อนๆร้อนจริง ๆ นะคะ ร้อนจริงๆ เรากำลังจะเข้าเขตโซน ผู้คนไร้บ้านกันนะคะ โซนนี้คนจะไร้บ้านกันเยอะนะคะเพื่อนๆ ปกตินะคะ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยตรงนี้นะคะ เนี่ยตรงนี้เนี่ยตรงข้างๆไอ้ซูเปอร์มาร์เก็ตตรงนี้นะคะ คนไร้บ้านจะเพียบเลยค่ะ นี่มาเจาะนั่งกันสลอนสันแหลนเนี่ยใกล้ๆกับปั๊มน้ำมันแถวนี้นะคะ ปกติ เยอะมากนะคะเพื่อนๆแต่ก่อนแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วค่ะ ตั้งแต่เขามีกฎค่ะที่ฟลอริดามีกฎค่ะ กฎห้ามคนไร้บ้านมานั่งชุมชน มานั่งชุมนุมกันที่ในเขตสาธารณะนะคะ เขาห้ามกันนะคะ ถ้ามานั่งกันหรือว่ามาปูเสื่อปูนจับกำเป็นกลุ่มเนี่ยนะเขาจับขึ้นรถทันทีนะคะเพื่อนๆเขาจับขึ้นรถทันที แล้วก็จะเอาไปปล่อยไว้ที่ shelter นะคะ เดี๋ยวนี้คนไร้บ้านที่นี่ก็เลยมีน้อยนะคะ ไม่เยอะเหมือนแต่ ก่อนนะคะ
Stick out a little bit more, man. Uh, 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 uh,
โอ้โอ้โอ้สถานีตำรวจค่ะ อย่าขับไวนะพี่ อันนี้มันคือ
uh.
<laughs> พี่พี่
<laughs> Uncle John, fuck it up again.
พี่ขับไว Uncle John, you have to be careful, Uncle John.
<laughs>
This is police station, Uncle John. มาขับไวไม่ได้นะแม่ มันโดนใบสั่งหน้าโรงพักตำรวจนี้แบบแย่เลยนะนะ ดูดูร้านเนี่ย grocery ครับเพื่อนๆเนี่ยขนาด grocery ใน town เล็ก ๆ นะคะ ยังคนเยอะเลยวันนี้ นี่เพื่อนๆดูนะ ดูเป็นตัวอย่างนะคะ อันนี้ก็ดูตัวอย่างบ้านสำหรับทางบ้านเราก็เรียกการเคหะเนาะที่รัฐบาลเขาสร้างให้ผู้คนที่มีรายได้น้อยมาอยู่กันนะคะ แถวนี้ดูนะคะเพื่อนๆ คนที่มีรายได้น้อยมาอยู่แล้วก็นี่เขาจัดเป็นระวงระเบียบให้เรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ ดู
Don't walk in front of my truck, please.
ดูสวยงามเห็นไหม ดูแบบ โอ้ you see that guy, he put a uh, wood in a window.
I probably shot it.
Yeah, maybe. ดูสิทำเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ อันนี้คือการเคหะนะคะเพื่อนๆ การเคหะนะคะสำหรับคนมีรายได้น้อยค่ะเพื่อนๆเขาให้มาอยู่กันเป็นแหล่งนะคะ
Fuck is this?
ถนนปิดหมด detour ถนนปิดอ้าวเราไม่เคยมาอ่ะ ไป take a tour.
Can you go just go down here or what?
Uh, I don't know. Oh no, detour.
No, it's closed too.
This one detour. No, you have to follow that car over there.
Yeah, okay. There's always a problem with the sewers in this part of town, man, for some reason. They're always working on the sewers.
เพื่อนๆขาเหมือนบ้านนอกแถวบ้านเราไหมคะเพื่อนๆอุ้ยมีไก่
We're in the bowels, the bowels of Tampa right now.
<laughs> มีไก่วิ่งอยู่แถวนี้ค่ะ โอ้แถวนี้มีไก่นะคะ มีไก่วิ่งตามสาธารณะนะคะเพื่อนๆโอ้ยเสียดายเมื่อกี้ไม่รู้เพื่อนๆเห็นไหม ไก่เขาปล่อยให้ไก่มาวิ่งนะคะ อยู่หน้าบงหน้าบ้านเหมือนบ้านเราเลย
Does this go up to Columbus?
Columbus Drive นะคะเพื่อนๆนี่คือในเมืองค่ะนี่คือในเมืองนะคะ แต่ดูไม่เหมือนในเมืองเลยค่ะ เหมือนต่างจังหวัดเหมือนชนบทค่ะเพื่อนๆแต่อยู่ในเขตเมืองค่ะ เมืองท่องเที่ยวเมืองเก่าเมืองแก่นะคะ ที่นี่เป็นเมืองเก่าของเราแต่ก่อนนะคะ เป็นเมืองที่แบบเมืองท่องเที่ยวค่ะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวเก่าแก่นะคะ แถวนี้แต่ว่าตอนนี้สภาพเสื่อมโทรมไปหมดแล้วค่ะ
Fucking lawnmower again.
<laughs> ตอนนี้เรามาถึงแล้วค่ะเพื่อนๆ โอ้ยท้องฟ้ามืดครึ้มค่ะ โอ้ยเพื่อนๆดูหญ้าปูนาขึ้นอีกแล้วค่ะ
I'll have time to do it now because all this shit
เพิ่งมา ตัดเมื่อ
that's going on. So I'll get there.
เราเพิ่งมาตัดเมื่อวันจันทร์ที่แล้วค่ะ เพื่อนๆ
I'll come out here Monday or Tuesday and do that.
เจ็ดวันถึงไหมยังไม่ถึงเนาะ เพิ่งได้ห้าวันเองนะคะเพื่อนๆหญ้าขึ้นสูงมากเลยดูค่ะ ดูหญ้าค่ะหญ้าสูง ต้นมะม่วงก็ขึ้นสูงเร็วมากค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูมาดูต้นมะม่วงใกล้ๆนะคะ เมื่ออ่าเมื่อวันจันทร์ที่แล้วนะมะม่วงยังขึ้นไม่ขนาดนี้เลยค่ะเพื่อนๆดูสิมะม่วงต้นขึ้นขึ้นสูงเร็วมากเลยอ่ะโอ้โหหญ้านี่มันเลยห้าฟุตแล้วนะมันน่าจะประมาณ ten foot long แล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวปูนาจะพาขนของนะคะ เข้าไป เดี๋ยวจะขนของเข้าไปบ้านนะคะ เอาของที่สำหรับใช้ในบ้านนะคะมาให้มาให้แม่บ้านนะคะ ที่ปูนาเตรียมมานะคะเพื่อนๆปูนาก็จะแบ่งแยกแยกแยกไว้นะคะ แยกเป็นถุงเป็นถุง เพื่อ เพราะว่าบ้านเราสองหลัง เราก็จะแยกถุงละ ชิ้นถุงละชิ้นสองชิ้นก็แล้วแต่นะคะ เดี๋ยวปูนาจะยกเข้าไปในบ้านนะคะ ว่ามีอะไรมั่ง เดี๋ยวแม่บ้านเขาอยู่ข้างในนะคะ ตอนนี้ บ้านเขาทำความสะอาดอยู่ Hello.
Hello there.
Hello, how are you?
Lovely, lovely. Nice. Hi, hi.
Thank you.
Good, good.
Got any garbage? That garbage?
You have a garbage bag?
Okay. It's got actually.
Um, let me see.
Smoke cigar.
Do you need this? Need it? Over there?
Huh?
Um, what's the schedule like in this house next week? Let's see. Yeah, I'll just come here Tuesday and cut the grass and I'll change the filter then. I'm not gonna change it now. That filter looks fine.
Okay. Okay. Tuesday, right?
Yeah. And I think we can go over to the other place too on Tuesday.
So we can stop by.
Uh, well, yeah, 'cause she, she canceled, so that we can go. So it's gonna show up.
เรามาสต็อกนะคะ เรามาสต็อกเอ่อของนะคะ สำหรับ
It's gonna show up in the system, but
สำหรับลูกค้านะคะ
the other house,
สำหรับแม่บ้าน
she canceled because of the, the storm. Um, so we scheduled for October, so we're not gonna have to go back over there till Friday.
Okay. I still have some um blankets that was thrown that tomorrow, so I'm taking it.
Um,
อืม
um, yeah, I'm, I'm gonna be out Tuesday. That's it. Like nobody's ever complained about it. There's a couple of full ones in there.
I just put it in.
Oh, okay.
That's pan, you know.
All right.
It's pan. So we have something in here.
All right. Okay.
How is your what did what is your you um your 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 what do you call that?
Daughter?
No, your grandpa, right?
Yes. Oh, he passed. Yeah.
Yeah, sorry about that.
Thank you. Thank you. I appreciate it.
Grandpa, your grandpa.
Yeah. He was eighty-nine
Remember to take one. Fenelon, yeah.
and um all
It's Fenelon, right?
Alzheimer's caught up with him
Yeah.
and he was being hard headed, tripped and fell, and it was a wrap from there. I hate it so much.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yep.
It's, it's hard.
So, so much.
That's horrible. I say I got a good buddy who's got that Huntington's.
Oh, yeah. Did you go to visit him yet?
That is. Yeah, yeah. Yeah, yeah.
Oh, okay. Was that nice?
Yeah. We're gonna we're gonna go over there.
He was happy to see you.
I want him to come over here, you know, his, but his wife didn't want to drive, so
Oh,
I'm gonna go over there and pick him up and bring him over here.
okay. That was nice.
Yeah, we're gonna do that
You a good friend.
What is that, Daddy?
at some point. Hutch, I told her about Hutch
Oh, friend, yeah.
with the uh, Huntington's.
Huntington, Huntington.
Yeah, it's horrible. I mean, it's he's doing good. I mean, he's you know he's doing right. He's got like a trach
Mm-hmm.
A lot of people on on uh, they use the shopping bag to be the trash bag now.
Oh yeah.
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 They said
I do it too.
Inflation.
Yeah.
They said inflation. We not to, we don't need to throw the trash on the garbage for nothing. So we use for the trash. I said, oh no,
My daughter can't stand it.
that's not working.
Yeah.
Oh, it done went out now.
Yeah. Is this? Let me see.
I didn't even catch that.
Yep.
Yeah, that's the bulb. That's a weird looking bulb.
นี่ไงเพื่อนๆ มาดูมาดูนี่สต็อกที่คุณนาสต็อกไว้นะคะคุณนาจะพอนะคะ เดือนนี้สำหรับเดือนนี้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยว เดือนหน้าเราก็จะมา fill up ใหม่นะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปจะคอนเราไปคอนเสิร์ตต่อ <laughs> เดี๋ยวเราไปคอนเสิร์ตต่อ
Okay, Alicia.
Alicia, thank you.
All righty, guys.
Thank you again.
You have fun.
Weekend. You're welcome.
You too.
Thank you.
Oh my papaya! Look at that! Look at papaya!
Oh, looking good.
Oh my God!
They're growing.
Yeah, they grow like crazy. They have the oh, I have to go get it. They have the getting ripe over there. ดูสิครับเพื่อนๆอุ้ยดูมะละกอค่ะเพื่อนๆดกมากเลยอ่ะโอ้มะละกอดกมาก ดกจริงๆอ้ายดกจริง ๆ ค่ะ ดกมาก เอาไปทำส้มตำค่ะ นี่ได้แล้วเดี๋ยวเราไปทำส้มตำกันค่ะได้มะละกอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำส้มตำกันนะโอเค เราจะเดินทางต่อกันค่ะเพื่อนๆสามีไปรอแล้ว Sorry, I went to backyard. <laughs>
No, you good.
Okay, have a good one.
Had to get your papaya.
Thank you.
I I gonna lock the door for you.
Okay.
โอเคค่ะ เราจะเดินทางต่อนะคะเพื่อนๆ